ไสยศาสตร์มนต์ดำที่พึ่งสุดท้ายทางออกของใครหลายคน เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า มีคุณครูชื่อครูแป๋วเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านนอกในตำบลห่างไกล ที่นั่นมีผอ.ชื่อพี่ธนง ซึ่งก็เป็นผัวครูแป๋วนั่นเอง ชีวิตคู่ของครูแป๋วกับพี่ธนงมันก็เหมือนผัวเมียทั่วไปนั่นแหละ อยู่กันมาเกือบสิบปี มีลูกคนหนึ่งชื่อปุ้มเรียนอยู่ป สอง นิสัยดีขี้เล่น ครูแป๋วสอนป สี่ ส่วนพี่ธนงเป็นผอ.ประจำอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน จะว่าดีก็ดีอยู่มีบ้านพักครูอยู่ในโรงเรียน ไม่ต้องเสียค่าเช่า ไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทาง แต่หลังๆมานี้มันเริ่มแปลกๆ พี่ธนงกลับบ้านดึกบ่อย ตอนแรกครูแป๋วก็ไม่คิดอะไร คิดว่าแกคงเครียดกับงาน หรือไม่ก็แวะกินเหล้ากับเพื่อนผอ.ละแวกนั้น แต่วันหนึ่งครูแป๋วบังเอิญเห็นแมสเซนเจอร์ในมือถือแก ข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นว่า คิดถึงนะคะผอ.อยากเจอแล้ว ครูแป๋วนั่งนิ่งมือเย็นเฉียบ รู้สึกเหมือนโลกมันหยุดหมุนไปแวบหนึ่ง ใจมันเต้นดังตุบๆเหมือนจะออกมานอกอก ผู้หญิงคนนั้นชื่อหมิว ครูสอนภาษาอังกฤษอายุแค่ยี่สิบเจ็ด หน้าใสผิวขาวผมยาวเหมือนนางเอกละครตอนเย็น ครูแป๋วเคยเจอเธอยิ้มหวานกับครูแป๋วด้วยซ้ำ เออกูมันแก่ กูมันแม่ลูกติดผัวมันคงเบื่อแล้วแหละ ครูแป๋วบ่นกับตัวเองตอนอาบน้ำตอนเย็น กลิ่นสบู่ยังไม่ทันจางน้ำตาก็ไหลออกมาเงียบๆ โดยที่ไม่มีเสียงสะอื้น ครูแป๋วเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้น หน้าเหี่ยวผิวแห้งหน้าอกไม่เต่งตึงเหมือนแต่ก่อน ผัวไม่เคยแตะตัวครูแป๋วมาเกือบสองเดือนเข้าไปแล้ว จากที่เคยเรียกแป๋วตอนนี้เรียกแค่เธอ คืนนั้นครูแป๋วนอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาเปิดกล่องเครื่องรางเก่าๆที่ยายเคยให้ไว้ แบบเก่าเก็บข้างในมีสายสิญจน์ขันน้ำมนต์เก่าและกระดาษจดเบอร์หมอทำเสน่ห์ และนั้นคือ หมอแขกที่อยู่ท้ายหมู่บ้านโน้น ว่ากันว่าแกทำของขลังผูกใจผัวได้แน่นหนัก ครูแป๋วลังเล แต่มือหนึ่งก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ฮัลโหล หมอแขกเหรอคะหนูชื่อครูแป๋ว ผัวหนูมันนอกใจไปมีกิ๊ก หนูอยากได้ของแรงๆผูกใจให้เขากลับมารักหนูเหมือนเดิม หมอแขกหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนคนมีอายุ ผัวมันเบื่อเนื้อเก่าแล้วล่ะครู แต่เอาเถอะถ้าครูกล้าข้าจะให้ของดีของแรง ครูต้องเอาไปทำเองตอนกลางคืนตอนเขาหลับ แล้วของจะเข้าตัวเขาเอง แต่ก่อนอื่นครูต้องมาทำพิธี มาที่บ้านข้า ครูแป๋วไม่ได้ตอบอะไร แค่กำโทรศัพท์แน่น หัวใจมันทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งแค้นทั้งหวัง ครูแป๋วไปหาหมอแขกตอนค่ำๆ ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆฝ่าทางลูกรังไปบ้านแก บ้านอยู่หลังนาข้างๆเป็นสนามเงียบๆ ต้นกล้วยสูงทึบจนบังพระจันทร์ บ้านหมอเหมือนกระต๊อบไม้ไผ่ แต่พอเข้าไปข้างใน กลิ่นน้ำมันจันแรงมาก จนอึดอัดหายใจไม่สะดวกนัก หมอแขกเป็นคนผอมผิวคล้ำตาแดงๆเหมือนคนไม่หลับมาหลายคืนรอยสักทั้งตัวเหลือแค่ดวงตา ครูเอาจริงแน่นะหมอแขกเอ่ย ถ้าเริ่มแล้วจะถอยไม่ได้ ของแบบนี้มันต้องใช้ใจไม่ใช่แค่ของนอก ครูแป๋วพยักหน้ารับเบาๆหนูไม่เหลืออะไรแล้ว หนูไม่อยากเสียผัวให้ผู้หญิงอื่น หมอหัวเราะแล้วก็บอกให้ครูแป๋วถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนใส่ผ้าถุง ครูแป๋วอึ้ง ของแบบนี้ต้องอาบให้เข้าเนื้อ ถ้าไม่กล้าก็กลับไปได้เลย ครูแป๋วยืนลังเลอยู่นาน หัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบ แต่สุดท้ายครูแป๋วก็ถอดเสื้อช้าๆ แล้วใส่ผ้าถุง ตัวสั่นๆไม่รู้เพราะอายหรือเพราะกลัว น้ำมนต์ในขันเย็นวาบ ตอนหมอตักราดจากหัวลงมา ครูแป๋วสะดุ้ง หมอท่องอะไรไม่รู้เป็นภาษาแปลกๆ เสียงต่ำๆสูงๆสั่นๆ แล้วใช้มือชุบผงขาวๆป้ายลงตามเนื้อตัวครูแป๋ว ตรงหน้าอก ตรงสะดือ ตรงจุดนั้น พอบริกรรมร่ายคาถาเสร็จก็หยุดมือแล้วเอ่ย คืนนี้ครูกลับไป เอาธูปดอกนี้ปักหัวเตียง ให้ผัวครูนอนข้างๆ ถ้ากลิ่นธูปเข้าตัวเขาเมื่อไหร่ ใจมันจะสั่นหาที่เกาะ แล้วเขาจะมองครูเหมือนวันแรกที่รักกันใหม่ๆ ครูแป๋วพนมมือรับของมา กำแน่น คืนนั้นครูแป๋วกลับถึงบ้านตอนสามทุ่ม พี่ธนงยังไม่กลับ ครูแป๋วนั่งเฝ้าธูปอยู่คนเดียวในห้อง ทั้งหวังทั้งกลัว ทั้งอยากรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ครูแป๋วทำไปมันจะได้ผลไหม ตอนเกือบเที่ยงคืน พี่ธนงถึงเข้าบ้าน กลิ่นเหล้าติดตัวฟุ้งเต็มห้อง ครูแป๋วไม่ได้พูดอะไร แค่เดินไปเปิดพัดลมเบาๆ แล้วนั่งพับเพียบรอ เขาถอดเสื้อขว้างลงพื้น ก่อนจะนั่งลงบนเตียง ทำไมยังไม่นอน อย่าจู้จี้นะเหนื่อย ครูแป๋วแค่พยักหน้า แล้วค่อยๆเอาธูปออกมาจุด กลิ่นมันหอมเย็นๆเหมือนดอกไม้แปลกๆพี่ธนงทำหน้าแปลกๆเหมือนจะหงุดหงิดแต่แล้วอยู่ดีๆเขาก็หยุดขยับ หันมามองครูแป๋วช้าๆ แววตาเหมือน ไม่เคยเห็นครูแป๋วมาก่อน ครูแป๋วหัวใจสั่นไม่กล้าหายใจแรง เขาขยับเข้ามาใกล้ มือเขาแตะที่ไหล่ครูแป๋วเบาๆ เหมือนตอนใหม่ๆที่เรายังจีบกัน น้องแป๋ว นอนชิดๆกันหน่อยสิ ครูแป๋วไม่รู้ว่าคืนนั้น เพราะธูปหรือเพราะใจครูแป๋วเองที่รั้งเขาไว้ แต่หลังจากหลายเดือนที่เขาไม่เคยแตะต้องครูแป๋วเลย คืนนั้นเขานอนกอดครูแป๋วทั้งคืน จนพระอาทิตย์ขึ้น ครูแป๋วนอนหายใจแผ่วๆน้ำตาไหล ทั้งดีใจทั้งประหลาดใจ แล้วก็ได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นควันธูปยังไม่หาย เสียงไก่ขันตอนตีห้าครึ่งดังลอดหน้าต่างเข้ามา ครูแป๋วตื่นขึ้นมาก่อน เขานอนหันหลังให้เหมือนเดิม ครูแป๋วยิ้มบางๆ มือเอื้อมไปแตะหลังเขาเบาๆ หวังว่าเมื่อคืนจะเปลี่ยนอะไรได้ พี่กินข้าวเช้าก่อนไหม เดี๋ยวหนูทำไข่เจียวให้ เขานิ่งหน้าตึง แล้วก็ลุกขึ้น หยิบผ้าเช็ดตัว ไม่แม้แต่จะมองหน้าครูแป๋ว ไม่ต้องเดี๋ยวไปกินที่โรงเรียน แววตาเขากลับมาเหมือนเดิม เย็นชาเหมือนไม่มีครูแป๋วอยู่ในห้องด้วยซ้ำ ครูแป๋วนั่งอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลลงมาเงียบๆ เมื่อคืนแค่คืนเดียว มันแค่คืนเดียวจริงๆเหรอ เหมือนเขาถูกอะไรเข้าสิง แล้วมันก็หลุดไปกับแสงแดดยามเช้า ครูแป๋วนั่งนิ่งอยู่ตรงปลายเตียงทั้งวัน ใจมันเหมือนถูกเหยียบลงซ้ำๆ ไม่ได้โกรธเขาเท่ากับโกรธตัวเอง ที่ไปหวังกับของพวกนั้นจริงๆ แต่พอตกเย็น ครูแป๋วก็ยกมือถือขึ้นอีกครั้ง มือสั่นๆกดเบอร์หมอแขก เสียงจากปลายสายยังนิ่งเหมือนเดิม ครูคิดว่าแค่ธูปดอกเดียวจะรั้งผัวครูได้ทั้งชีวิตเหรอ ครูแป๋วอึ้งเครียดไม่ตอบ ครูต้องกลับมา แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ต้องทำพิธีลงรักหมอแขกพูดปลายสาย ถ้าใจไม่กล้าอย่ามา เพราะของนี้มันผูกถึงตุย ครูแป๋วเงียบไปครู่ ก่อนจะพูดเบาๆ ครูแป๋วไม่กลัวแล้วหมอ ครูแป๋วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ค่ำนั้นครูแป๋วแอบออกจากบ้านอีกครั้ง ลมเย็นจนแสบหน้า ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะมา แต่ครูแป๋วก็ไม่หยุดขี่รถไปยังจุดหมาย หมอยังนั่งอยู่ที่เดิมจุดที่ครูเคยทำพิธี ท่ามกลางตะเกียงดวงเล็ก กับขันน้ำลายไทยใบหนึ่งที่วางอยู่ตรงกลาง หมอให้ครูแป๋วนั่งลงกลางวงสายสิญจน์ มือแกถือขันน้ำที่มีไม้เล็กๆแกะเป็นรูปคนหนึ่งตัวจุ่มอยู่ข้างใน หมอจุดธูปดอกยาว ควันขาวลอยวนรอบตัวครูแป๋ว ช้าๆเหมือนจะโอบรัดบางอย่าง แล้วหมอแขกได้บอก ถอดเสื้อผ้าออกและใส่ผ้าถุงให้มันแตะเนื้อได้ตรงๆ ของจะได้ขลังของพวกนี้มันต้องผ่านผิวหนัง ถึงจะไปถึงหัวใจเขา ครูแป๋วชะงักนิดหนึ่ง ก่อนค่อยๆปลดกระดุม ทีละเม็ดช้าๆเหมือนมือมันไม่เชื่อฟัง พอเหลือแค่ผ้าถุงคลุมตัว หมอแขกก็เริ่มลงน้ำรัก เขาใช้นิ้วแตะน้ำมันรักที่ปลุกเสกแล้วแต้มที่ไหล่ ลากลงมาจนถึงแผ่นหลัง จากนั้นเขาก็ค่อยๆ หยดน้ำรักลงกลางหลังมือครูแป๋ว กลิ่นมันแปลก เหมือนน้ำมันผสมดอกไม้ป่า ที่เคยแอบเด็ดหลังโรงเรียนตอนเด็ก เย็นๆหอมๆแล้วก็มีไอร้อนบางเบาแทรกตามผิว ให้ของมันซึมเข้าเนื้อ อย่าดึงอย่าไล่ ครูแป๋วหลับตาตามคำสั่ง หายใจช้าลง แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ใต้ผิว หมอใช้นิ้วแตะน้ำรักอีกครั้ง แล้วจะโรปลายนิ้วไว้ที่แผ่นหลังครูแป๋ว ลากเป็นเส้นช้าๆ เหมือนวาดอักขระบางอย่างด้วยใจ ไม่ใช่แค่มือ นึกถึงเขาตอนที่ยังรักครูหมดหัวใจ เสียงหมอกระซิบเบาๆข้างหู เหมือนเสียงฝนรินตกกลางเดือนห้า ครูแป๋วนึกถึงรอยยิ้มพี่ธนง ตอนที่เขายังชอบหยิกแก้มครูแป๋วเบาๆ ตอนนั่งรถไปตลาด ตอนที่เขาแอบเอาของกินเล็กๆน้อยๆมาไว้ใต้หมอน ตอนที่เขากอดครูแป๋วจากข้างหลัง โดยไม่พูดอะไรเลยสักคำ น้ำตาครูแป๋วไหลลงมาเงียบๆ ทั้งที่ไม่ได้เศร้า แต่มันเหมือนอะไรบางอย่างที่เคยหายไป กำลังจะกลับมา คืนนี้ก่อนนอน ให้แตะน้ำนี้เบาๆตรงหัวใจครู แล้วนอนเงียบๆข้างเขา อย่าพูดอย่าเร่งจังหวะ ให้รักมันค่อยๆซึม หมอยื่นไม้เล็กๆให้ครูแป๋ว แกะเป็นรูปร่างคนเล็กๆขนาดแค่สองนิ้ว ครูแป๋วรับมันมา มือเย็นแต่ในใจกลับร้อนเหมือนไฟซ่อนอยู่ เอาไปวางใต้หมอนเขา หมอแขกพูดกำชับ แล้วรอดูว่าหัวใจเขาจะเดินกลับคืนมาไหม ครูแป๋วพยักหน้า น้ำเสียงยังไม่กล้าออกจากปาก ใจเต้นแรงจนแทบได้ยินผ่านตะเกียง คืนนั้นครูแป๋วกลับบ้าน ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความกล้าแบบแปลกๆไม่ใช่กล้าท้าทาย แต่กล้าที่จะหวังอีกครั้ง หวังว่าคืนพรุ่งนี้ อ้อมแขนของพี่ทนงอจะกลับมากอดครูแป๋วเหมือนวันเก่า หลังจากกลับมาจากกระท่อมหมอแขก ครูแป๋วก็แอบวางไม้รักใต้หมอนเขาตามที่หมอบอก ไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ชวนทะเลาะไม่ได้ถามแม้แต่คำเดียว ครูแป๋วทำตัวปกติออกมาอาบน้ำ พอเสร็จก็ออกมาจากประตูห้องน้ำ กำลังนุ่งกระโจมอกพันตัวด้วยผ้าขนหนูอยู่ อยู่ๆพี่ธนงเดินย่องเข้ามาช้าๆ ก่อนที่แขนข้างหนึ่งจะรวบเอวครูแป๋วแน่น กลิ่นกายเขา อบอุ่นแบบที่ครูแป๋วไม่ได้รู้สึกมานาน มือเขาร้อน แต่สัมผัสกลับอ่อนโยนอย่างน่าแปลกใจ พี่คิดถึงน้องแป๋ว แค่คำนั้น มันก็เหมือนอะไรบางอย่างในอกครูแป๋วแตกออก สายตาเขาหวานเยิ้ม เขาจูงครูแป๋วไปที่ห้อง ไม่ได้พูดอะไรต่อเลยสักคำ แต่ดวงตานั่นบอกทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว เขาไม่เหมือนผอ.ธนงคนก่อนหน้านั้นเลย ที่เคยเฉยเมยเย็นชาใส่ครูแป๋ว เขาแต่ตัวครูแป๋วเหมือนหิว อะไรที่ไม่ใช่ข้าว เขาดึงตัวครูแป๋วเข้าไปใกล้ มือเขาลูบเบาๆ เหมือนเปิดแฟ้มสะสมผลงานทีละหน้า ตรงแผ่นหลังตรงต้นคอ แล้วก็ลามมาถึงตารางสอนพิเศษ ที่ครูแป๋วไม่เคยให้ใครเข้าไปเรียนซ้ำ คืนนี้เขาไม่ใช่ผอ.ที่ออกนโยบาย แต่เหมือนครูเวรที่คุมกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วจ้องแต่ครูแป๋วคนเดียว มือเขาร้อน แต่จังหวะที่แต่มันกลับมีชั้นปีมีแผนการสอน เหมือนเขาจำได้หมด ว่าวิชานี้เคยสอนยังไงเคยข้ามตรงไหนไปบ้าง แล้วคืนนี้เขาจะติวเข้มให้ทุกบท ผ้าขนหนูที่ห่อหุ้มร่างกายครูแป๋วถูกปลดเบาๆ เหมือนโดนครูฝึกงานล้วงเข้าไปดูชื่อที่ปักไว้บนอก ทุกการสัมผัส คือการตรวจงานเดี่ยวแบบใกล้ชิดทุกจุดทุกมุม ครูแป๋วหลับตา รู้สึกเหมือนกำลังเข้าสอบกลางภาค โดยไม่มีโพย รู้แค่ว่า อุณหภูมิของร่างกายเรามันเหมือน ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่มีสารเคมีบางอย่างกำลังเดือด เขาก้มลงจูบกลางแผ่นหลังครูแป๋วเบาๆ เหมือนกำลังเซ็นเอกสารลับอะไรบางอย่าง ที่มีแต่เขาเท่านั้นที่อ่านได้ มือเขากอบกุมสะโพกครูแป๋วแน่น เหมือนเด็กนักเรียนจับสมุดบันทึกพฤติกรรมไว้ไม่ให้หล่นจากโต๊ะ ทุกแรงสัมผัสมันแน่นแต่นุ่ม เหมือนกำลังติวเข้มสอบโอเน็ต ที่มีแค่ครูแป๋วเป็นวิชาเดียวที่เขาอยากผ่าน หัวใจครูแป๋วเต้นรัวจนแทบทะลุอก เหมือนกลองวงโยตีกลางสนามช่วงกีฬาแห่งชาติ ช่วงรัวกลอง ครูแป๋วกลับเป็นฝ่ายพลิกตัวขึ้นข้างบน แนบอกเขาไว้แน่น ยังค่าผอ.ยังเช็คเวรไม่ครบ ครูแป๋วพูดเบาๆพร้อมแนบจมูกลงบนอกเขา กลิ่นกายแบบผู้ชายวัยกลางคนที่ครูแป๋วคุ้นมาตลอด ยี่สิบ ปี วันนี้กลับเหมือนกลิ่นใหม่ที่ครูแป๋วไม่อยากให้หายไป พี่ธนงชะงัก เหมือนครูที่อยู่ๆก็ถูกนักเรียนถามกลับกลางห้อง แววตาเขาประหลาดใจปนชื่นชม ก่อนจะยิ้มแบบอ่อนๆแล้วพูดว่า เอองั้นครูยอมให้นักเรียนเข้าสอนแทนหนึ่งคาบ ครูแป๋วโน้มตัวลงช้าๆ จูบเขาตรงซอกคอ แล้วไล่ลงมาถึงแผ่นอก ทุกอย่างในตัวครูแป๋วมันไม่ใช่ความน้อยใจอีกแล้ว แต่มันคือความโหยหาจนกลายเป็นแรงผลัก มือครูแป๋วสัมผัสเขาทุกจุด เหมือนฝึกสอนแผนบูรณาการ จับทุกมิติทุกรายละเอียดไม่ให้ตกหล่น เขาหลับตา ปล่อยให้ครูแป๋วสาธิตการสอน แบบที่ครูแป๋วไม่เคยทำมาก่อนตลอดชีวิตคู่ และเมื่อถึงจังหวะสุดท้าย เราทั้งคู่ต่างก็ผลัดกันเปิดหนังสือ แล้วสอบซ่อมกันไม่หยุด ร้อนแรง แนบแน่น เหมือนกำลังแข่งต่อปัญหาวิชาการกลางเวที ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ มีแต่เสียงหอบเบาๆ กับมือที่กอดกันไว้แน่น และหัวใจที่เหมือนได้รางวัลครูดีเด่น ไปพร้อมกันทั้งคู่ คืนนั้น ครูแป๋วกับเขา ต่างก็ได้สอบปลายภาคในวิชารัก ไม่มีใครหลับก่อนตีสี่ เหมือนต้องทำชั่วโมงกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ตลอดทั้งคืน กอดแน่นจนเหมือนบังคับนั่งค่ายลูกเสือ บนพื้นปูน แต่หัวใจครูแป๋วกลับเต้นรัว เหมือนเข้าแถวหน้าเสาธงครั้งแรกในชีวิต มันไม่ใช่แค่คืนของร่างกาย แต่มันคือคืนแรกที่ได้ใจผอ.กลับมาแนบอกอีกครั้ง รุ่งเช้าพี่ธนงก็เหมือนกลับกลายเป็นคนละคน ทุกเช้าเขาจะเป็นคนตื่นก่อน จัดเตียงลูบผมครูแป๋วตอนหลับอยู่ แล้วก็ไปล้างแก้วน้ำ หุงข้าวเองบอกให้ครูแป๋วนอนต่อ ครูแป๋วดีใจนะแรกๆคิดว่านี่คือผัวครูแป๋วที่กลับมาแล้วจริงๆ แต่ผ่านไปไม่กี่วัน มันเริ่มมีอะไรบางอย่างแปลกๆ ตอนครูแป๋วจะแต่งตัวไปโรงเรียน เขายืนกอดอกจ้องครูแป๋วหน้าตรง วันนี้จะใส่กระโปรงสั้นเหรอ ไม่ร้อนเหรอ ครูแป๋วงง เพราะมันก็ชุดที่ใส่มาตลอด เป็นครูภาษาไทยในโรงเรียนบ้านบ้าน คนจะไม่แต่งดีบ้างเลยหรือไง ตอนพักเที่ยง ครูแป๋วไลน์บอกว่าจะนั่งกินข้าวกับครูห้องข้างๆ เขาส่งสติกเกอร์มาหน้าหมาเห่า ครูแป๋วลืมแล้วเหรอ ว่าต้องกินข้าวกับพี่ทุกเที่ยง หลังเลิกสอน วันนั้นครูแป๋วบังเอิญเจอกับพี่ต่อย ครูพลศึกษาที่เคยสนิทกันตั้งแต่ยังเรียนด้วยกัน แค่ยืนคุยหน้าอาคารไม่ถึงสิบนาที เขาก็มาจอดรถตรงกลางสนาม เหมือนจะมารับ เขาไม่พูดอะไร แค่ยืนพิงรถ มองครูแป๋วไม่กระพริบ พี่ต่อยรีบขอตัวแล้วแยกไป พอขึ้นรถ พี่ธนงก็พูดคำเดียว คนนั้นเคยเรียนกับเธอเหรอ ทำไมดูสนิทจัง วันต่อมา เขาติดเครื่องดักฟังไว้ในโทรศัพท์ครูแป๋ว ครูแป๋วรู้ เพราะตอนจะโทรหาแม่ โทรศัพท์มันขึ้นว่าแอปบันทึกเสียงทำงานอยู่ ครูแป๋วเริ่มกลัว นี่มันไม่ใช่รักที่ครูแป๋วอยากได้ มันเหมือนคาบแนะแนวที่ไม่มีวันเลิก เหมือนเขาอยากจับตาครูแป๋วไว้ตลอด ให้ครูแป๋วเป็นเด็กหน้าเสาธง ที่ต้องรายงานตัวทุกชั่วโมง ตอนค่ำวันนั้น ครูแป๋วลองพูดแบบอ้อมๆ พี่หนูไม่ใช่เด็กนักเรียนแล้วนะ ไม่ต้องคุมขนาดนั้นก็ได้ เขายิ้ม แต่แววตาไม่ยิ้มเลย พี่รักหนูมาก แล้วพี่จะไม่ให้ใครเอาหนูไปอีกเด็ดขาด ครูแป๋วฝืนนอนทั้งคืน ใต้หมอนยังมีไม้รักซ่อนอยู่ แต่ครูแป๋วเริ่มรู้แล้วว่า มันไม่ใช่แค่สะกดให้เขากลับมา แต่มันอาจล่ามหัวใจเขาไว้ โดยไม่มีทางถอดออกได้อีกแล้ว ความรักมันเหมือนชุดนักเรียน ใส่พอดีมันน่ารัก แต่ถ้าแน่นเกินไป มันอึดอัดจนหายใจไม่ออก เหมือนจะจบ แต่ยังไม่จบ ชีวิตครูแป๋วเหมือนจะถึงทางตัน ครูแป๋วต้องตัดสินใจ จะยอมจำนนต่อโชคชะตากรรมนี้ หรือลุกขึ้นสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง การตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ติดตามตอนจบที่คุณต้องรอคอยและร้องขอ ถ้ายอดวิวเรื่องนี้แต่หนึ่งแสนวิว เมื่อไหร่เจอกันตอนจบแน่นอน